แล้วเด้อครับ อุปลา ป๊าด ฮ้อนๆ แซ่บๆ แล้วครับ อุปลาใส่ผักขะแยงนาครับ เบิ่งเนื้อของเขาครับ ป๊าด มา มาแซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง กินข้าวป่ามื้อนี้ กินข้างทุ่งไฮ่ทุ่งนานี่แหละครับ บรรยากาศดี ป๊าด สีสันของเขา เอาครับ เหลือตำบักหุ่งบาดนี้ครับ
ตำจองก็จะใส่ปลา
ครับ กินหยังวะ channel ครับ มื้อนี้ก็ได้แนวอยู่แนวกินมาหาปูหาปลาเนาะ กินข้าวป่านะครับเนาะ กำลังนึ่งข้าวเหนียวอยู่ครับ นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะครับเนาะ ทางนี้ก็ได้ปลามาครับ โอ้ ได้ปลาครับ สิอุครับ กับอีปู อุใส่กันเลยกับปลานะครับเนาะ อันนี้ก็อีปูดองไว้ใส่ตำบักหุ่งแซ่บๆ เนาะครับเนาะ ครับ ปลาที่ได้มามื้อนี้ครับ หมานอยู่ หมานอยู่ครับ กินข้าวป่าครับ เครื่องก็พร้อมแล้วครับ ผักอีตู่ลาว เครื่องพร้อมแล้วครับ ผักอีตู่ลาว ผักขะแยงนา เครื่องปรุงพร้อม อันนี้ก็ตำเครื่องอุไว้แล้วครับ ครับ ผลงานครับ อีปู อ่อมเอาไปป่นกะแซ่บครับ อ่ะ ก็ติดตามตอนอุตอนกินหมดแล้วครับเนาะ กินหยังวะ channel ครับมื้อนี้ แซ่บๆ ครับ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา หาครับ บาดนี้มา อุปลาแซ่บๆ ครับ อุปลาใส่ผักขะแยงนาครับ อุอีปูใส่พร้อม เบิ่งสีสันของเขาครับ เป็นตาแซ่บขนาดเลยครับ มา มาพี่น้อง แซ่บนำกัน กินหยังวะ channel ครับ อ่ะ ถ้าเบิ่งตอนสุกพุ้นนะเนาะครับ บาดนี้ แล้วเด้อครับ อุปลา ป๊าด ฮ้อนๆ แซ่บๆ แล้วครับ อุปลาใส่ผักขะแยงนาครับ เบิ่งเนื้อของเขาครับ ป๊าด มา มาแซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง กินข้าวป่ามื้อนี้ กินข้างทุ่งไฮ่ทุ่งนานี่แหละครับ บรรยากาศดี ป๊าด สีสันของเขา เอาครับ เหลือตำบักหุ่งบาดนี้ครับ
ตำจองก็จะใส่ปลา
เอาครับ บาดนี้เฮามาตำบักหุ่งเผ็ดๆ แซ่บๆ เนาะครับเนาะ ตำบักหุ่งใส่อีปูดอง โอ้ย คักๆๆ พี่น้อง ตำเผ็ดๆ กินข้าวป่านะครับเนาะ อ่ะ มาลุ้นเบิ่งสีสันเขาตอนตำแล้วพุ้นละครับ เป็นจั่งใด สิได้กินข้าวกันครับบาดนี้ อุปลาก็สุกแล้ว ครับผม แล้วแล้วเด้อครับเด้อ บัดนี้ตำบักหุ่ง สีสันของเขาครับ กินข้าวป่าครับ กินข้าวป่า
ขัดม่อน
ตำบักหุ่งใส่ปูดองครับ อ่ะ มา กินกันเลยครับบาดนี้ ตำบักหุ่งอุปลาครับ มา มาครับ พี่น้อง พร้อมแล้วครับ บาดนี้ กินข้าวนำกันครับ กินหยังวะ channel ครับ อุปลา ลวกผัก ตำบักหุ่งใส่ปูนานะครับเนาะ แซ่บๆ นะครับนะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ มา ลุยนำกันเลยครับ กินข้าวป่า
มาเด้อครับ มาเด้อ
กินหยังวะ channel
ข้าวป่าครับ แซ่บแซ่บ อุ อุ
ปลา
ปลา
เอาเข้ากันกัน ฮักกันแพงกัน
ขอบคุณหลายๆ ครับ เอา หลายโพด
เออ แบบนั้นละ
มันบ่มีมือจับ
โอ้ แม่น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  เอาแจ็คเอาคืนมานิดนึง
จับไว้
จะจับไว้ให้ เอาลุยกันเลยครับ ปั้นข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ เลยครับ หนึ่งฮ้อนๆ ไร้สาระ channel ว่างไหนนะครับ ไร้สาระ
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้ย กินข้าวอย่างเดียวได้ไร้สาระ แสดงว่าหิวข้าว ไร้สาระเนี่ยหิวข้าวแฮง ตำบักหุ่งใส่ปูนา ลวกผัก เออ
ก็ตำบักหุ่งแซ่บ
สีเดียวกันหมดเลย จักผักหยังเป็นผักหยัง เอ้า กินรส โอ้ คำนี่ไหม ครับ ครับ บรรยากาศชีวิตโรงงานเนาะ หยุดเสาร์อาทิตย์ก็จังซี่อะเนาะ หาอยู่หากิน บ้านเฮาคือเก่านั่นแหละ
หอมเลยวะ
หอมปะ ใส่ผักขะแยงนาเนาะ อ่ะ ตำบักหุ่งไหม
จักอันนี้เป็นผัก อันนี้เป็นหญ้า พี่น้องเอ้ย เอาว่าเป้า เออ
เลือกเอาเด้อ อะไรเป็นผัก อะไรเป็นหญ้า ก็มาครับทีมงานเนี่ย บ้านกลางใหญ่ครับ บ้านกลางใหญ่ channel กับทีมไร้สาระ channel กินหยังวะ channel ครับ สามทีมครับ มาร่วมกันมื้อนี้ครับ ม่วนม่วนครับ ม่วน ตำบักหุ่ง มา มาพี่น้องมา แซ่บแซ่บนำกัน
เป็นแนวแซ่บ
ลวกผักหยังนี่ ผักกาดจองว่ะ
คือตำบักหุ่งแซ่บ ลวกผักกาดจอง
เอาผม
ปลา ไข่เต็มท้องเลยเนาะ ยอดเลย
ปลาหยังวะ ไข่นะ ใบ
โอ้ แซ่บๆ พี่น้องมาเด้อ
ปลากา
ปลากาเนาะ
ไข่ปลากา เหมือนไข่ปลานั่นเลยไหม ไข่ปลาสลิดอ่ะ
แซ่บๆ ออกมา ไว้กินกับของจังแจ๊ก ตำที่กับปูครับ
กินง่ายอยู่ง่าย สไตล์อิสานบ้านเฮาแหละครับ ยกข้ามเข่าปันกันพร้อม
กินเบิดนี่บ่ตายคอรอวะเนาะ
ท้องแตกเปาะได้วะเดี๋ยว ไร้สาระ channel เพิ่นกินข้าวเจ้าเพิ่นเนี่ย เพิ่นว่าแน่นข้าวเหนียว เพิ่นกินข้าวเจ้า ย่านร้องเพลงตอนแลงบ่ได้
เบิ่งทรงแล้วสิเป็นกับแกล้มมาเลี้ยงก่อน
มันคือได้ผัดหมูมา
ฮะ
ผัดกะเพรานี่แหล้ว
ผัดไว้ให้กินเมื่อคืนนี่บ่กินซ้ำ ลืมกิน <laughs> ถิ่มสมอเลยเนาะ ฮอดบ้านถิ่มสมอเลย มา มา พี่น้องมา
อาบน้ำแล้วส่วงวะเลยเหรอเมื่อคืน
กินหยังวะ channel ครับ กินข้าวแซ่บนอนหลับบ่ตายง่าย คือเก่าสโลแกน
ล้างจาน
ข้าวก็ติดมือเนาะ บายขี้ตม <laughs> บายขี้ตมนำเพิ่นน้อยเดียวนึง ข้าวติดมือเลยว่านี่นะ
นี่น้ำอยู่
โอ้ มาเลย
ฮะ เอาตั้งทั้งคุณก็ได้ พวกเขาคือติดมือครับแต่ว่า
มีสอนบ่คัก
บ่ได้งมปลาน้ำมูคือเขาอีติดมือ
กันยังว่ายังบายกี่ตมน้อยเดียวนึง ตำบักหุ่งไหม ผักขนาดเลย
เนี่ย
ผักเด้อคนเอาเด้อผัก
ปูอ่ะสุกแล้วอ่ะกินกับตำบักหุ่งอ่ะ
โอ้
โอ้
เจริญอาหาร
เบิดนี่
ไล่สาระเพิ่น ไล่สาระ channel เพิ่น กินข้าวแซ่บ
เบิดนี่ นอนเลยเด้อมาแล้ว
ตัวนะ
มั่งปลาขาวกันครับ มั่งปลาขาวแซ่บๆกัน โอ้ครับครับ
กระเดาอย่างเงี้ยกินตำบักหุ่ง เขาวัดนี้นะ
กินผักกระเดาก็ตำหุ่ง <laughs> ผักกระเดากินกับหยังก็แซ่บคำลวก
บ่น่าขมนะสีมันเขียวอ่อน แต่สีมันเข้มแต่สีเข้มมันจะขมค่ะ
ผักกระเดากินกับหยังก็แซ่บกันลวก กินกับเขาวรสซองด้วย <laughs> นี่เป็นยังไง โอ้แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บมามามา บรรยากาศได้ขนาดเลย
ผักอีดี
ไปพันไปพันมาเพิ่นสิว่าซุ่มเร่ร่อนบ่เนาะ
หากินเล่ร่อนหากินเล่ร่อน
ผักกินผักกิน
พี่นกแท้ๆนี่
นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากิน คนอิสานบ้านเฮา ไปอยู่ไสกันเลาะหาอยู่หากินไปเนาะ โอ้ตำบักหุ่งไหม
ตำบักหุ่งเบิดก่อน
สุดยอดขนาด
แนวจับ
โอ้หักกันแพงกัน ส่งเขาให้อย่างเดียวเลย
หนึ่งข้าวเหนียวต้องดีบ่ได้เอาอะ
ลืมติบเข่าลืมกองเข่า พลาดพลาดลืมกองเข่า กองเข่าสามสี่กองก็ลืมเสย หนึ่งใส่หมอของเข่าแทน ผมใส่หมอของเข่า ครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับเด้อเพื่อที่รับชมวิดีโอ คลิปใหม่ๆนะครับเนาะ กามื้อนี้กาซ้ำนี่นะครับเนาะกินยังวัด channel กินข้าวปลาครับมื้อนี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับที่รับชมวิดีโอครับ สวัสดีครับ